Doctor Nan ผิวแพ้แก้ถูกจุดสวัสดีค่ะ วันนี้มาในหัวข้อเรื่อง แพ้ครีมรองพื้น แต่หนูมีความจำเป็นที่ต้องใช้ครีมรองพื้น เพื่อแต่งหน้าให้ดูเนียนเด้งโดดเด่นนะคะ แล้วหนูจะทำยังไงดีคะคุณหมอ ไม่ยากเลยค่ะ ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้ครีมรองพื้นจริงๆ เสร็จจากการออกงานปุ๊บกลับถึงบ้านหมอแนะนำให้ล้างออกให้หมดนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาบำบัดผิวด้วยความเย็นกันค่ะ โดยคุณอาจจะใช้ตัวมาร์คชีตหรือมาร์คที่เราเคยใช้อยู่แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เตรียมเอาไว้เลย แล้วก็เอามามาร์คที่หน้าเนี่ย20-30 นาที แล้วก็ล้างออกนะคะ หรือในกรณีของคนที่ไม่มีมาร์คหรือไม่ชอบมาร์คหรือกลัวการแพ้มาร์คหมอแนะนำให้ใช้น้ำเย็นก็ได้ค่ะ เอาน้ำเย็นเนี่ยชุบผ้าเช็ดหน้านะคะ หรือว่าชุบสำลีก็ได้ แล้วก็มาประคบที่หน้าเราทิ้งไว้ 20 นาที ความเย็นลดการอักเสบ แล้วก็ลดการระคายเคืองจากอาการแพ้ของเราได้นะคะ และอันที่ 2 หมอแนะนำให้ทาครีมบำรุงอันเดิมเลยค่ะ ที่เราไม่แพ้เนี่ยทาเพิ่มปริมาณเพิ่มขึ้นให้มากยิ่งขึ้นนะคะ และอันที่ 3 นอนเร็วนะคะ ในวันเนี้ยขอ 1 วันอย่างน้อยไม่ให้เกิน4 ทุ่มเพราะการนอนเร็วอะค่ะ มันจะเป็นการลดการอักเสบและช่วยทำให้ระบบฮอร์โมนเราสมดุล อันนี้ค่ะจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้เราอะที่มีอาการระคายเคืองจากการที่เราต้องแพ้มันอยู่แล้วอะค่ะ ลดระดับการแพ้ลงและเข้าที่ได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ทาครีมบำรุงที่ออกฤทธิ์ลดการระคายเคือง หรืออาจจะทายาลดการอักเสบร่วมด้วยก็ได้นะคะ บางๆทั่วหน้าเลยค่ะ และนี่ก็คือการดูแลเบื้องต้นสำหรับคนที่แพ้ครีมรองพื้นจริงๆ แต่มีความจำเป็นที่จะต้องออกงาน แล้วก็ใช้ครีมรองพื้นนะคะ แล้วหมอแนนจะนำความรู้เกี่ยวกับการดูแลผิว โดยเฉพาะผิวแพ้ง่ายมาให้คุณฟังกันนะคะ กดติดตามหมอไว้ได้เลยค่ะ Doctor Nan ผิวแพ้แก้ถูกจุดสวัสดีค่ะ